But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุกพาหนีแมวไปเที่ยวเกาะช้างกันอีกแล้วค่ะ ตั๋วเรือไปเกาะช้างคนละ 80 บาท ค่ารถคันละ 120 บาท เรามากันในวันธรรมดานะคะ ถือว่าคนไม่เยอะมากเท่าไหร่กำลังดีเลยค่ะ มาถึงปุ๊บก็ได้ลงเรือปั๊บ
เออเนี่ยอยู่เกาะช้างกำลังลงเรือเนี่ยเอากำลังเอารถขึ้นเกาะเนี่ย
ไปร้านไหนนะ
Taste of India น่าจะอยู่ใกล้ที่พักเราเอง อ่า
มานุกถือ โอเคครับ ขอบคุณครับ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่เกาะช้างแล้วมาถึงไวมาก ตอนนี้แค่ประมาณ 10:45 นาทีนะคะ เราก็เลยจะมาหาของกินก่อนที่เราจะไปเช็คอินที่คชารีสอร์ทเกาะช้างค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดทรายขาวนะคะ ซึ่งร้านที่เราจะไปอ่ะชื่อว่าร้าน Taste of India เราจะตามรอยเพื่อนไป ตอนนี้กำลัง งงอยู่ว่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม
อาจปิดแล้วเมื่อคุณไปถึง
อ้าว ตอนนี้นะคะ
เปิดเที่ยง
อ้าว
หรือจะมากินวันหลัง
ตอน เออ
ไปเลยเจ้าจอม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเลยเจ้าจอมผิดแผนนิดหน่อยนะคะไว้
อีก 100 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
มากินเนาะ
จริงๆมาเกาะช้างรอบนี้นะคะ นุกตั้งใจพาการ์ตูนเข้ามาอยู่แล้วแหละ เพราะว่านุกว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็ถูกใจมากๆ
สวัสดีครับเชิญครับผมเดี๋ยวลูกค้าถอดรองเท้าก่อนนะครับ เชิญครับ
น่ารักอะ
สวัสดีครับ สองท่านเรียนเชิญด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโชว์เมนูที่โต๊ะกันนะครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะว่าที่นี่จะเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี สถานที่สวยวิวสวยเวอร์ แล้วก็ยังมีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มขนมอาหารนานาชาติเลย อยากกินชาติไหนเลือกเลยค่ะ
รับเป็นอะไรดี
เอาทีรามิสุ
ครับทีรามิสุ coffee ครับ
ครับแล้วก็อันนี้ครับสปาเกตตี้เส้นหมึกดำ
ครับหอยเชลล์ทัฟเฟิลนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เรามากันเร็วมากเลยค่ะ เหมือนเป็นลูกค้าคนแรกๆของที่นี่เลย คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดหรือเทศกาลหยุดยาวนะคะ บอกเลยว่าร้านนี้ต้องจองค่ะ
คุณลูกค้าเปิดเองได้เลยนะครับผม
และนี่เลยค่ะ คือสิ่งที่นุกอยากมาซ้ำ ไม่รู้ติดใจอะไรนะคะ กับไอ้เจ้าทีรามิสุเนี่ย อาหารและเครื่องดื่มของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าอลังการ เคยมาแล้วรอบหนึ่งทานไม่หมดค่ะ วันนี้ก็เลยประมาณนี้ก่อนนะคะ จานใหญ่มากๆ น่ากินมากๆ แล้วก็อร่อย
ปกตินะคะ กินแอลกอฮอล์ไม่ได้เลย กาแฟก็กินไม่ได้ แต่อยากกินไอ้นี่มาก ตอนนี้ก็คือ จะร่วงแล้ว พาส่งโรงพยาบาลด้วยนะ อร่อยไหมเนี่ย ไม่น่าถาม มันไม่เหมือนแอลกอฮอล์ใช่ปะ มันเหมือนไม่มีใช่ปะ
ใช่มันไม่มี
แต่กินแล้วรู้สึก
แต่มันมีนะ
อะไรมันไปดับกลิ่นวะ ทำให้เราอยากกินอะ ทำไมเราชอบรสชาติมันจังวะ ขำอะไรอะ รู้สึกอะแบบ มันอยู่
ไม่ให้เข้ากับชุดหน่อยเหรอ ขึ้นไปอีก ถึงแล้วค่ะที่คชารีสอร์ทเกาะช้าง ใหญ่หรูหรามากๆ ต้อนรับด้วย welcome drink เป็นน้ำเก๊กฮวยเย็นๆค่ะ คืนแรกนะคะ วันนี้เรานอนกันที่ Sea View Deluxe Villa ค่ะ
พี่ถือก็น่ารักดีนะพอเราเนี่ย <laughs> ของเยอะจริงๆ <laughs> มากันเดือนนึงปะเนี่ย
น้ำกาแฟตรงนี้นี่ฟรีเลยนะครับ ถ้าหมดกดศูนย์เพื่อเพิ่มได้ Wi-Fi ใช้วางอยู่ที่บนโต๊ะนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ตู้เสื้อผ้าไหนเปิดสิ
พักผ่อนให้มีความสุขนะครับ
ขอบคุณค่ะ ไหนลองทำท่าฉีด ว้าว
พาไปชมห้อง Deluxe Chalet กันค่ะ ห้องพักเป็นหลังนะคะ หลังละ4ห้อง มีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ทางเข้าแยกกันหมดค่ะ อยู่ในฝั่งทะเล เป็นวิวสวน เราไปชมด้านในกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4โมงเย็นนะคะ จะเห็นว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลย มาถ่ายรูปสั่งม็อกเทลค็อกเทลมาจิบกันดีกว่า และนี่ก็คือบรรยากาศเวลาประมาณ 5 โมงครึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ The Fin on Beach กัน ซึ่งเราจะมาดินเนอร์กันที่นี่ ที่นี่นะคะก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารเทศอาหารไทย หรือว่าจะเป็นซีฟู้ดก็มีค่ะ ชอบหาดทรายน้ำทะเลแล้วก็ sunset ที่นี่มากๆเลยค่ะ สวย feel ดีเวอร์ บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลเกาหลีเหมือนกันนะ ถ่ายรูปออกมาเนี่ย ดินเนอร์มื้อแรกของเรานะคะ จะเป็นไทย set dinner ค่ะ จะมีน้ำพริกกุ้งสด แกงป่าทะเล ปลากระพงทอดน้ำปลา หมูผัดขิง บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนู
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game.
ขอบคุณครับ
กินไหวอีกเหรอ เสร็จอะยัง
ฮะ
เสร็จยัง
<laughs> ได้แล้วได้แล้วฟองเต็ม
อุ้ย อาบด้วยกันไหม
เอาลงได้
<laughs> ไม่รู้ ทำไมอ่ะก็แค่อาบน้ำ
อ่า
นี่ ชอบตู้เสื้อผ้าเขานะคะ ก็คือสามารถหยิบได้จากห้องน้ำเลย ห้องน้ำใหญ่มาก
Morning ค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากัน แต่ก่อนไปขออวดหน่อยได้ไหมว่าบรรยากาศมันดีขนาดนี้ ต้องมาเองแล้วแหละ
สวัสดีค่ะ
4101ครับ
4101นะคะขอบคุณค่ะ มาแล้วครับพ่อบ้าน เรากำลังย้ายห้องพักกันค่ะ
สำหรับคืนที่ 2 นะคะ เรามานอนกันที่ห้อง Pool View Deluxe Building ซึ่งอยู่โซนภูเขาค่ะ
มีอ่างด้วย เข้าไปอยู่ในนั้นนะนอนในนี้นะ
จะเห็นว่าทุกห้องที่เราพาไปนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน น่านอนทุกห้องเลย เวลาแบบนี้เราก็ต้องไปจบที่คาเฟ่สิคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ลิลลี่คาเฟ่อยู่ฝั่งทะเลนะคะ ของคชารีสอร์ทนี่เอง
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไหนดูดิในแก้วมีอะไรอ่ะ
มีนม
20 บาททุกอย่างเลยเหรอคะ
20 บาทพวกนี้ลูกนี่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 
อ๋อ
แต่ว่าสายมุกตัวนี้200 200ตัวนี้3ตัวนี้5ตัวนี้100ตัวนี้100ลูก
อืม ไหนข้อเท้านะคะ
ข้อเท้า20 บาทลูก
อันไหนดีนะ ขายดีไหมคะลุง
ตาก็ขายได้นะลูกมัน20 บาทเอง
อืม
มันไม่มีคนขาย20 บาทในเกาะเขามีตาคนเดียวนี่แหละ
อืม
ขาย20 บาท
หนูขอลองนะ
นี่มันต้องเอาเข้าไปในนี้เส้นหนึ่งนะลูกแล้วก็ผูก มันเป็นเชือกเทียน
อ๋อ โอเคเดี๋ยวลองก่อนได้ไหม
จ้าลองได้ลูก
เอ๊ะ
โอ้ปวดขาตา
<laughs> งั้นวันนี้ก็ต้องใส่สีฟ้าปะ
ต้องลองอย่างนี้หน่อย อย่างนั้น
เฮ้ย คนถือแก้วน้ำ เอ้ยมองไม่เห็น
โอเค
เอ้าคุณลุงมองไม่เห็นเหรอเดินไปยังไงอะคะ
ก็เดินไปอย่างนี้ลูกไม่ ที่มองอย่างนั้นน่ะมันไม่เห็น
อ๋อมองไม่ชัด <laughs> หนูก็ตกใจหมดเลย
จ้าโอเคเนาะ ตาไปแล้วลูกเด้อขอบคุณมากๆลูก
ค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
จ้า
ได้ไหม เอาสวยๆนะ อุ้ย หอยใหญ่จริงด้วยอ่ะ
เจอใหญ่อยู่สองอัน
เอ็งหอยใหญ่อ่ะ
ขอป้ายยาถ่ายรูปริมทะเล feel คู่รักเกาหลีเลยแล้วกัน หน้าหาดเลยค่ะที่คชารีสอร์ทค่ะ บริเวณหน้าหาดนะคะก็จะเป็นหินประมาณเนี้ย น้ำทะเลสวยใส วันนี้แดดกำลังดีค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็มีพ็อปนิดหน่อยเนี่ยก็ได้ feel ทะเลคู่รักแล้วค่ะ นอกจากจะได้รูปสวยๆกลับไปแล้วเนี่ยยังได้ความทรงจำดีๆ อากาศดีๆ สูดอากาศธรรมชาตินะคะ ให้เต็มปอดเลย เพราะว่าวันนี้เรามาพักผ่อนกัน บอกเลยว่าดี
หอยนางรม
อยากกินเหรอ
มาเล่นน้ำต่อกันที่สระว่ายน้ำฝั่งฮิลค่ะ ฝั่งนี้นะคะค่อนข้างสงบ เพราะว่าคนน้อยกว่า สระน้ำใหญ่เหมือนกันค่ะ เห็นสีแล้วแบบน่าลงไปดำผุดดำว่ายมากๆ นี่ดูซะก่อน ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ โดนบังคับ ดินเนอร์วันที่ 2 นะคะ เราสั่งเป็นเซตบาร์บีคิวซีฟู้ด บอกเลยว่าซีฟู้ดจัดหนักจัดเต็ม
รองเท้าอีก คุณชอบกินหอยมาก พูดไหม เดินเล่นชายหาดก่อนครับ ยังไม่กลับคืนนี้นะกลับพรุ่งนี้เช้า อากาศดีไหม อากาศกับเขาอะไรดีกว่ากัน
เอง
เอาใหม่ดิ
เอง
<laughs> มาเดี๋ยวเลี้ยงติม อันนี้เรา ไม่อยากเดิน ริมถนนเราก็เลยมาเดินริมชายหาด ปรากฏว่า แช่ ตอนนี้เรามาโผล่กันที่ไหน อันนี้เรามาโผล่กันที่ไหนวะ เดินกลับกันดีกว่า อันนี้คือร้านอาหารที่ตอนแรกเราอยากมากินกันนะคะ แต่คิดว่าพรุ่งนี้คงไม่ได้กินแล้วแหละ เพราะว่า เราต้องกลับแต่เช้า ไว้ครั้งหน้าเจอกันนะคะ เอาไส้อะไร มีไส้อะไรบ้าง พี่กบคนสวยกันได้นะคะ อยู่ในร้านเพื่อนพี่นะคะ โอเคค่ะ จ่ายตังจ้า โอนนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ พูดถึงที่นี่แบบใหญ่เนาะเอง เองชอบฝั่งไหนมากกว่ากันคะ
เออ
<laughs>
ฝั่งนี้เงียบดี
อ๋อ
สงบดี
แต่ฝั่งนู้นทะเลสวยนะ
ฝั่งนู้นสวย เขียวจ้า
สมมติว่าถ้าใครจะมาเนี่ย ก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ถูกปะ งั้นเดี๋ยวเขาไปนอนฝั่งนู้น เองก็นอนฝั่งนี้โอเคไหม เช้าวันที่3ก่อนกลับ เมื่อคืนฝนตกด้วย แบบว่านอนหลับสบายมาก แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ เป็น 3 วัน 2 คืนแห่งการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักอาหารสถานที่นะคะ บรรยากาศทุกอย่างคือดีมากๆ และสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักดีๆอยู่เนี่ย นงแนะนำที่นี่เลยค่ะ คชารีสอร์ทเกาะช้าง รับรองว่าถ้าใครได้มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับนุกคือประทับใจมากๆ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนีแมวเที่ยว Travel and My Life ได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบาย